เปิดสองโตครับ
สองตัวเนาะ
ครับ แม่ท้องสุกครับ สายเพชรอุดรครับ143ครับ
143
ท้องกับไป เจ้าพายุ
เจ้าพายุได้กี่เดือนได้
ครับ ท้อง6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องครับ แม่เป้ยครับ
เนี่ย
ลูกของอัน เต้ามงคลครับ สายมีโชคครับ ครับ ใบของลูกตัวนี้
ของลูก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเขาอยู่กับ พี่หยังครับเมื่อเนี่ย
ด้าครับ
พี่ด้าเนาะ
ครับผม
บ้านหนองคล้องเนาะ
บ้านหนองทุ่มครับตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพครับ จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ มื้อนี้มีสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องอีก จากตัวครับมื้อเนี่ย
เปิดสองโตครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
มาเบิ่งแม่แรกก่อนแม่ บักไงแม่เนี่ย แล้วซื้อแม่หยังครับเนี่ย
แม่ท้องสุกครับ
แม่ทองสุก โอ้อ่องคอเราคือคักแต่เราเป็นควายสายใด
ครับ สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม ใบหูฟ้อนล้ำครับตัวนี้
ก่อนล้ำ เป็นควายใหญ่ความสูงเราเท่าไหร่เนะ
143ครับ
143เป็นควายเปียดใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับ
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวที่สองในท้องครับพี่
ตัวที่สองในท้อง
ครับ
ตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับ
ท้องกับไป เจ้าพายุ
เจ้าพายุได้กี่เดือนได้
ครับ ท้อง6 เดือนแล้วครับ
6 เดือน ตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องครับ รับประกันท้องเลยครับตัวนี้
รับประกันท้องเนาะ ของไปก็ขาดไปตั้งไหนเลย
<laughs> มันนั่นขาดครับ
6 เดือน ครับท้อง
ประกันท้องเลยครับตัวนี้
ใบหลอดครบ แต่ว่าขาดน้อยนึงว่าเป็นหยังดอกว่า มันขาดน้อยนึงเจ้าพายุ
ครับ
อันนี้เรารับประกันท้องพร้อม
ใบสีกหน่อยนึงครับ
ครับ
มันเจ็บไว้
เป็นควายอ่างไง
นี่
แข้งขาไง
เป็นแม่บอกได้สบายครับตัวนี้
หางเราก็ลาม ย่างหนาเด้อพี่น้อง มุมไทยอัน ยาวๆนี่เพิ่นว่ามันทรงลูก ให้นมดี บ่มีตำหนิได้เนาะ
บ่มีตำหนิครับ ประกันตำหนิครับ
ยังสิสูงไปอีกอยู่ได้ควายตัวนี้เนาะ
143ครับตอนนี้
ตอนนี้เราว่า143แม่ท้องสุกนี่ แข้งขาแล้วก็ใหญ่ที่เปิดราคาไว้เท่าไหร่
เปิดไว้230,000ครับ
230,000เนาะ
ครับ
ยังหนา ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้คือเก่า
ครับ
อันนี้เป็นเอกสารเจ้าพายุ
เจ้าพายุ
คอปลาเข็ง
คอใหญ่ครับ
คอใหญ่จืออยู่ หางเราก็ลามดีดี ผมสีเต้าครบ ครับยังหนา เปิดโทรศัพท์นะครับ
093 ครับ
093
468
468
7313 ครับ
7313
ครับ
ครับมาเบิ่งตัวจริงได้แห่งบักใหญ่เด้อพี่น้อง ครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งโคมที่สองบานเป็นแม่ลูก เขาซื้อว่าแม่หยังครับที่ละ
แม่เป้ยครับ
แม่เป้ย
แม่เป้ย
ลูกเราเนี่ยเป็นตัวผู้เนาะ
ลูกเป็นตัวผู้ครับ
ลูกของตัวใดบุ่นน่ะ
ลูกของอันเตามงคลครับ
เต่ามงคล ตอนนี้แม่แล้วอัน
สายมีโชคครับ
ตัวนี้เป็นอันทับไปแล้วเนาะทับไป
ยังบ่ทับครับ
โอ้
ท้องว่างครับตอนนี้
เป็นใบของลูกสิ
ครับ ใบของลูกตัวนี้
ของลูก
ใบเกิดลูกซ้าย
แล้วสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง136ครับ
136อันนี้เต่ามงคล
เต่ามงคล
ซ้ายของเต่ามงคลกี่ดื้อขนาดเด้อพี่น้อง แล่นกวนแต่หน้าด่างนี่พอพันน่ะ
<laughs>
ตอนนี้แม่เราท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างครับ
ไปเรียกพอพันใส่เอาลูกเราก็งามงามๆพี่น้องหน้าตาสดใสตอนนี้ได้ลูกจากตัวแล้วพี่นะ
ลูกแรกเลยครับ
ลูกตัวแรกเนาะ
ครับ
ตัวที่สองไปเรียกใส่เอา
ไปเรียกไส้ออกครับ
จะเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้81ครับ
81,000ติ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้ไว้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
คือเก่าครับ
จะเลี้ยงอยู่พี่น้องหางเราก็ลามดีดีพอมีตำหนิได้เนาะ
บ่มีตำหนิครับ ประกันตำหนิครับ
หางเรายังนั่นเลยครับเปิดโทรศัพท์ง่าย
093
093
468
468
7313 ครับ
7313
ครับ
ครับโทรมาหาเราได้เราบ่มีหม่องเลี้ยงมาเอาไปเลี้ยงเราได้พี่น้อง
น้ำท่วมครับ
สั้นเก่าไว้สนิทก่อนพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ